ครับสวัสดีครับท่านสวัสดีครับท่านผู้ชม มื้อนี้หมอลำเดชาน้อยกับพาท่านผู้ชมมา แห่ผ้าป่าเนาะพี่น้องเนาะนี่ครับพี่น้องกำลังเตรียมการครับพี่น้อง มื้อนี้หมอลำเดชาน้อยพาพี่น้อง มาแห่ผ้าป่า อันนี้เป็นทีมงาน ทีมงานกองเหย้าเด้อพี่น้องเด้อ แต่กับนางฟ้าครับผม เดี๋ยวมื้อนี้เดี๋ยวหมอลำเดชาน้อยจะพาไปเบิ่งนางฟ้า อันนี้มีแต่ นางฟ้าล้วนแต่แต่นางฟ้าสาวๆสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับนางฟ้าสาวๆทั้งนั้นเลย นี่ครับพี่น้องครับ อันนี้มีแต่ทีมนางฟ้าสาวๆสวยๆทั้งนั้นเลย นะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็มี มีเด็กๆของเราด้วยนะครับ เดี๋ยวให้ เมื่อนี้เมื่อนี้แห่ผาป่าพี่น้องแห่ผาป่า แต่มีสร้างเด้อพี่น้องเมื่อนี้แห่ผาป่าเมื่อนี้ เฮ็ดบุญครับพี่น้องเฮ็ดบุญน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อทำบุญด้วยกันครับพี่น้องครับ นะครับส่วนส่วนมุมนี้ก็เป็นทีมงานกองยาว นะครับทีมงานกองยาวที่มาดีดเสียงพิณเสียงกีตาร์ให้ได้ฟังได้ชมกันนะครับ นี่ครับพี่น้องครับ กำลังเตรียมการ อันนี้กำลังเตรียมการพี่น้อง ทีมงานกองยาวของเรานะครับ อ่าอันนี้ทีมทีมงานกองกองยาวกำลังเตรียมการครับ แห่ผ้าป่าด้วยกันนะครับท่านผู้ชมครับ กำลังเตรียมการเดี๋ยวหมอลำเดชาจะพาเดินไปชมทีมงาน อ่า นางฟ้าแล้วก็ช้างขบวนช้างนะครับที่จะแห่ผ้าป่าวันนี้นะครับไปพี่น้องครับ รถก็เยอะครับท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชมครับ แต่ว่าแห่ผ้าป่าวันนี้แบบอลังการครับ แบบอลังการเลยนะครับ เหล่านางฟ้าก็กำลังคารวะ ไหว้ครูนะครับเหล่านางฟ้า ที่จะแห่กองยาวของเราวันนี้
ก็กำลังทำพิธีนะคะขออนุญาต
ก็กำลัง ขออนุญาตนะครับ พญาช้างสาร
พ่อพลายพญาช้างสารนะคะ ในการพาเดินนำขบวนนะคะ ทุกคนตอนนี้ ก็จะเป็นการเขาเรียกว่า
ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด love
สร้างบารมีกับพ่อช้างพลายนะคะ ตอนนี้
ให้หมอลำเดชา
นางฟ้านางสวรรค์ของเรากำลังสร้างบารมีกับพ่อช้างพลายก่อนนะคะ
พอได้มีกำลังใจสร้างคลิปให้ท่านผู้ชม
ที่จะเดินขบวนนะคะในรอบ
ได้ชมด้วยนะครับอุ้ยตกใจหมอลำเดชาอุ้ยอยู่ใกล้ช้างทีไรตกใจทีนั้นเลย
ก็จะมีแต่นางฟ้านางสวรรค์ของเรานะคะเต็มเลยค่ะทุกคนค่ะ
นี่ครับท่านผู้ชมครับ เราก็กำลังให้กำลังใจ
เป็นนางฟ้านางสวรรค์นะคะ
พญาช้างพลาย ช้างเผือกนะครับเรากำลังให้กำลังใจกันนะครับเหล่านางฟ้าทั้งหลายนะครับ
ก่อนที่จะทำการเดินขบวนนะคะทุกคน
ก็กำลัง ให้กำลังใจพญาช้างนะครับ ดีใจครับท่านผู้ชม ที่ได้ใครได้ชมคลิปนี้ก็ขอให้มีโชค ให้มีลาภ ทั้งลาภยศสรรเสริญร่ำรวยเงินทองนะครับ ใครได้ชมคลิปนี้นะครับ มีมีแต่เด็กๆครับวันนี้ มีแต่เด็กๆหน้าตาอ้อๆทั้งนั้นเลยนะครับ มีแต่เด็กๆหน้าตาอ้อๆทั้งนั้นเลย ครับท่านผู้ชมครับ เด็ก อายุประมาณเจ็ดสิบ หกสิบเจ็ดสิบขึ้นครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม love ๆให้หมอลำเดชาน้อยพอได้มีกำลังใจสร้างคลิปดีๆให้ท่านผู้ชมได้ชมด้วยนะครับ สวัสดีครับ